พร้อมไหมน้องสาว
พร้อมอยู่แล้วเฮ้ย
เอามาให้เราเดี๋ยวเราถือให้ก็บอกแค่นี้จิบจิบ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยเป็นอะไร
แกหล่อมากไปหามาจากไหนอะทำไมฉันไม่รู้เลย
ก็คนอย่างฉันนะดึงดูดคนหล่ออยู่แล้วนะ
อ๋อรำคาญ
แฟนเนิร์ดปะทะแฟนสก๊อย เสื้อผ้าแฟนเนิร์ด
พรุ่งนี้เตต้าชวนเราไปเดทอ่ะเดี๋ยวใส่ชุดไหนดีนะ เดี๋ยวลองทีละชุดเลยดีกว่า เออ ชุดนี้ดูแปลกๆแฮะใหญ่เกินไปอ่ะ ชุดนี้ก็ขาวเกินไปอ่ะไม่มีสีสันเลย ชุดนี้แหละเหมาะสีฟ้าสีชมพูเรียบร้อยด้วยไม่โป๊เลยปิดตั้งแต่คอยันเท้า
เสื้อผ้าแฟนสก๊อย
ฮ่าจะตั้งชุดไปเที่ยวใส่ชุดไหนนะเนี่ยเอาตัวไหนดีเนี่ย ตัวนี้ดีกว่าเสื้อขอบโชว์เอวไปเลยไปเปลี่ยนชุดก่อนละ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยอะหรือว่าตัวนี้ดีกว่า สรุปตัวนี้ก็ไม่โอเคเลยใส่ตัวเดิมดีกว่าเยอะเลย ตัวนี้แหละปังสุดละ
แต่งหน้าแฟนเนิร์ด
ลืมไปว่าต้องแต่งหน้าทำผมถ้าเราจะ ทาอุทัยทิพย์แบบสกอยดีไหมนะ ลองดีกว่านิดหน่อยแล้วกัน แดงมากเลยอ่ะไม่กล้าทา จะเป็นสกอยปะเนี่ยลบออกลบออก ทำผมอย่างเดียวก็พอแล้วกันเสร็จแล้ว
แต่งหน้าแฟนสก๊อย
สกอยอย่างเราอ่ะต้องแต่งหน้าปากแดงๆสักหน่อยแล้วนี่ไงอุทัยทิพย์ลิปสกอยในตำนาน อืมทาไปไม่พอนะอร่อยด้วยกินได้แดงไม่พอนะต้องแก้มแดงด้วย เลือดละ ผมไม่ต้องทำอะไรมากหรอกผมอย่างนี้แหละ ก็เลิศอยู่แล้วไปได้มาไปแหวง
นั่งรถแฟนเนิร์ด
ไตตันเมื่อไหร่จะมาเนี่ยจะค่ำอยู่แล้ว
ขอโทษทีนะที่มาช้ามาขึ้นมาเลย
ขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่
เอ่อ
อืม นั่งแบบธรรมดาก็ได้เธอไม่ได้ใส่กระโปรงนี่
อ๋อเหรอ
ใช่ ไปกันเลย
ไปได้เลย
นั่งรถแฟนสก๊อย
โอ้ย อย่างนี้แหละรถอย่างนี้แหละงั้นงั้นอย่างนี้แหละผมกินเกียนอย่างนี้แหละชอบอ่ะ
ขึ้นมาเลยไม่ต้องพูดมาก
จริงเหรอ
ใช่
ขึ้นได้เหรอ
ได้อยู่แล้วขึ้นมาเลย พร้อมไหมน้องสาว
พร้อมอยู่แล้วเฮ้ย
ไปครับ
ไปแล้วค่ะชอบมากเลยค่ะนั่งซ้อนท้ายเด็กแว้นน่ะ
ไปเที่ยว แฟนเนิร์ด
นี่ไงเธอคาเฟ่หนังสือที่เราบอกอะ เครื่องดื่มมาแล้ว
โอ้โห นึกว่าเธอพาไปคาเฟ่อื่นๆเฮ้ยเธอนี่มันโคตรเนิร์ดเลยขนาดมาเที่ยวยังมาคาเฟ่หนังสือเลย
ก็แน่นอนอยู่แล้วไงได้เที่ยวด้วยได้อ่านหนังสือด้วยนี่ หนังสือมากมายได้ความรู้ด้วย
อ๋อ
ไปเที่ยว แฟนสก๊อย
พร้อมนะดีเจเริ่ม
ไปโรงเรียน แฟนเนิร์ด
ไปไปโรงเรียนกันดีกว่า
ไป เป็นอะไรกระบอกเธอหนักเหรอ
อืม
เอามาให้เราเดี๋ยวเราถือให้กระบอกแค่นี้จิบจิบ อุ้ยอุ้ย
โอ้
อุ้ย
ยเป็นอะไร
ไม่เป็นอะไร
อ๋อ
ไม่มีอะไร โอ้นี่เธอขนหนังสือมาเท่าไหร่หรอ
ก็ทุกวิชาเลยอะ
อือ
ไปกันเถอะเร็วๆเดี๋ยวสาย
ไปโรงเรียน แฟนสก๊อย
อะไรวะเนี่ยเห็นว่าจะมารับไปโรงเรียน ช้าชะมัดเลยอุตส่าห์แต่งหน้าทำผมตั้งนาน ยังไม่มาเลยเหรอเนี่ย
โอ้
อ้าว แล้วไหนรถมอเตอร์ไซค์อ่ะไหนบอกว่าจะพาเราแว้นไปโรงเรียน
โห ก็แล้วมันเสียเมื่อคืนเว้นหนักเกินจะไม่ได้เหรอ
แล้วนี่เราต้องเดินไปโรงเรียนใช่ปะ
ใช่ไงเราก็เดินเธอก็เดิน อืม
เดินก็เดินอ่ะไม่เฟี้ยวเลย
ไป โอ้
คราวหลังซื้อรถให้มันดีกว่านี้ดิบิ๊กไบค์อ่ะ
โหพวกมึงมีตังค์อ่ะ
ขอพ่อ
โอ้
จับมือ แฟนเนิร์ด
เธอเราขอจับมือหน่อยได้ปะ
วิจะบ้าเหรอ
ไม่ได้เหรอ
จะบ้าเหรอ
เอา ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อ่ะเขิน
นิดเดียวเองนะ
ก็ได้
จับมือแฟนสก๊อย
เธอจับมือหน่อยได้ปะ
ได้เลย จับมืออย่างเงี้ยสมกับเป็นแฟนกันดีเนาะ
อืม
เวลาว่างแฟนเนิร์ด
โอ้โห ทำไมต้องติวหนังสืออ่ะ
ก็ต้องติวบ้างสิ คือเราอะไม่เก่งวิชานี้ไง ก็เลยต้องติวหนังสือ
อือหือดีมากเลย
โอ๊ย อะไรบ้าสิผู้หญิงกับผู้ชายอะแตะต้องเนื้อต้องตัวกันไม่ได้นะ
อืมนิดเดียวเอง ในวันที่เราจับมือกันอะ
พูดถึงทำไมเนี่ย
เก็บหนังสือเถอะ ไปเราไปเดินเล่นกันดีกว่า
ได้
มาเดี๋ยวช่วยถือ
น่ารักจังเลยอะ
เวลาว่างแฟนสก๊อย
แรงอีกแรงอีกอย่างนี้
เธอ อย่ามัวตีป้อมดิ
เข้าเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เฮ้ยอย่ามัวตีป้อมดิอ่านหนังสือบ้างพรุ่งนี้ต้องสอบแล้วนะ
อะไร คนอย่างเราอ่ะไม่ต้องอ่านหนังสือก็ได้ก็สอบผ่าน
โอ้เธอฉลาดใจสิ
ถึงเราจะเป็นเด็กสกอยอะแต่เราก็เรียนเก่งนะเอาไหมเราสอนให้
เอาดิ โอ้เธอเก่งอ่ะโอ้ตบมือเลย
ฉันบอกแล้วถึงฉันเป็นสกอยอะ แต่ฉันก็ฉลาดนะ
โอ้
เพื่อนสาวแฟนเนิร์ด
เธอ
ว่าไง
นี่เพื่อนเราอะเราพาเพื่อนมาแนะนำน่ะหวัดดีนะเราชื่อแพร
นี่เพื่อนเธอเนื้อเหมือนเธอเลยอ่ะ
ก็ใช่นะสิพวกเราเด็กเนิร์ดเนาะ
อือหือดูแต่งตัวดิมันไม่ชีเลยอ่ะ
แต่งตัวเรียบร้อยไง ใช่ อย่าขยับเข้ามาสิ มีเพื่อนอยู่
เพื่อนสาวแฟนสก๊อย
เดี๋ยวเราแนะนำแฟนรู้จัก
ฮะแกมีแฟนแล้วเหรอ
ใช่ดิ
คนอย่างแกเนี่ยนะ
นี่ไงแฟนเรา
แกหล่อมากไปหามาจากไหนอะทำไมฉันไม่รู้เลย
ก็คนอย่างฉันนะดึงดูดคนหล่ออยู่แล้วนะ
อ๋อรำคาญ เธอชื่ออะไรหรอ
อืมไททัน
ชื่อไตตันชื่อน่ารักจังเลยอะ ไม่เหมาะกับบัวเลยเหมาะกับฉันมากกว่า
บอกเธอตายแหละ
ไปเราไปดีกว่า
เฮ้ยมันเป็นแฟนเรา อีเพื่อนทรยศ
เจอสัตว์แฟนเนิร์ด
นี่เธอชอบสัตว์ไหม
สัตว์อะไรหรอ ถ้าเป็นหมาเราไม่ค่อยชอบอะเรากลัวกลัวมันไล่อะเธอ
แต่มันอาจจะไม่ได้ทุกตัวก็ได้นะ
ลองดูก็ได้
ลุยวิ่งมาเร็ว มาเร็วน้องมาเร็วนี่หมามาแล้ว
อ๋อ น่ารักดี
ใช่เหรอนี่ เด็กเนื้ออะไรวะไม่รักสัตว์เลยโถ่เอ้ย
เจอสัตว์แฟนสก๊อย
อุ้ยสัตว์เลี้ยงเธอเหรอ
ใช่
ยกมือยกมือยกมือ
ยกมือหน่อยยกมือหน่อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะ
ขอมือหน่อย ขอมือขอมือขอมือ มันไม่กัดเห็นไหมเห็นไหม ไม่กัด
เอามือ
อุ้ย
เอามือหน่อย
ล่าท้าผี แฟนเนิร์ด
มาริว
พาเราไปไหนเนี่ยเราไม่อยากไป
อุ้ยก็แค่พามาล่าท้าผีเนี่ยตรงเนี้ยเขาบอกเฮี้ยนมากเลยนะ
น่ากลัวทุกคนเราไปไหนเนี่ยเราอยากกลับบ้านไปติวหนังสือแล้ว
มาริว เฮ้ย
ล่าท้าผี แฟนสก๊อย
โอ้ยตั้นพาอะไรมาแถวนี้เนี่ย อยากเว้นนะอยากเว้นแบบนี้
ใช่ปะอยากแว้นน่ะพามาล่าท้าผีทำไมอ่ะน่าเบื่อ
โอ้ ย เขาว่ากันว่าต้นกล้วยเนี่ยโคตรเฮี้ยนเลย จริง
จริงเหรอ
จริงไม่เชื่อเราเข้าไปดู
ไม่ค่อยก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
กลัว
เฮ้ย
กลัวเธอ
เฮ้ยกลัวเธอมากกว่าตอนนี้
โอ้ยแรงมากงอนแล้ว
อาหาร แฟนเนิร์ด
ถ้าเราทำเมนูนี้ไปให้ไตตันไตตันต้องชอบแน่เลย เพราะว่ามันเป็นอาหารครบห้าหมู่ มีทั้งคาร์โบไฮเดรตโปรตีน วิตามิน ครบ น่ากินมากเลยอ่ะ ไตตัน เราทำแซนด์วิชมาให้อ่ะ
โหน่ากินมากเลยแต่เธอใส่ผักมาด้วยเหรอเนี่ย
ไตตันเธอไม่กินผักเหรอ เธอรู้ไหมถ้าไม่กินผักอะร่างกายจะไม่แข็งแรงนะ กินผักอะจะได้เผาผลาญดี ถ้าเธอกินแต่แป้งอะมันจะทำให้เธออ้วนลงพุง มันไม่ดีต่อสุขภาพเลยนะเธอรู้ไหมอีกอย่างอะถ้าเธอไม่กินอาหารในครบห้าหมู่ร่างกายของเธอจะไม่แข็งแรงนะ เธอต้องกินผักด้วยสิไตตัน
โอ้ยนี่แฟนหรือครูสุขศึกษาเนี่ย
เร็วๆรีบกินสิร่างกายจะได้แข็งแรงนะ ดีเลย งั้นพรุ่งนี้ฉันจะทำสลัดผักมาให้กินอีก
อาหาร แฟนสก๊อย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพวกเราจะทำอาหารสุดพิเศษให้กินปิดตานะโอเคไหม
หาอะไร โอเคโอเค
ตามแตงใส่ปะล่ะ
โอ้
เดี๋ยวฉันใส่เดี๋ยวแกตามนะ
โอเค
แรกนะคะ
อืม อืม
แตงกวา
ตายตายต้องตำแบบนี้บัวเพลงมา
ได้ ชอบอ่ะ
นี่เสร็จแล้วเมนูแซ่บแซ่บแซ่บแบบ
แซ่บแบบพวกเรา โห
อร่อยไหม
อร่อย
แซ่บ
จริงคนใส่อะฮอตมาก
คุยกับแฟน แฟนเนิร์ด
โทรหาไตตันดีกว่าอ๋อรับแล้ว ฮัลโหล
ฮัลโหล
เต็งทำอะไรอยู่หรอ
กำลังนอน
นี่เต็งดูห้องเขาสิเป็นสีชมพูด้วย
โอ้โคตรสวยเลย
ใช่ไหม นี่ผ้าม่านก็เป็นสีชมพูนะ ผ้าห่มก็เป็นสีชมพู ชุดนอนเขายังเป็นสีชมพูเลย
เดี๋ยวพูดมาเลย
ใช่ ทำการบ้านหรือยัง
ทำแล้ว
คุยกับแฟน แฟนสก๊อย
ถึงบ้านยัง
ถึงแล้ว
จริงเหรออะไรทำอะไรอยู่อ่ะ
อืมนอนอยู่
อ๋อ เหมือนกันเลยเนี่ยกำลังจะนอนละกำลังจะนอนพอดีเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห
อะไรอะไรอะไร
ห้องเธอเหรอ
อ๋อก็ใช่อ่ะห้องเราเองมันมันรกเหรอ
โอ้โหลงเลย
จริงเหรอว่ามันปกตินะ ปิดตาบัวปิดตาตั้นสามสองปิดตาตั้นค่ะ เมนูที่ทำวันนี้ก็คือ ต้มยำ
ต้มยำ
ส้มตำ
เห็ดครกเห็นแตงมะละกอปลาร้า ต้มยำ
อุ้ยน่ารักจังเลยลูกชื่ออะไรอ่ะ
เธอเอาอะไรมาเลี้ยงอะฉันตกใจหมดเลย
มานี่มาเร็ว
ไม่เอาเธอ
ฉันเลี้ยง